ไม่แคสจัดไอ้เหี้ยไปชี้หน้าด่าแม่มันเห็นไหม
ไม่นะ ดูมันทำหน้าดูมันทำท่าดิ
ดูดิ
นี่มันหมุน
โอ้ยเหี้ยคนตีนด้วยมันมีสองคนปั่นอยู่บนบ้านนะครับ
บาร์บีคิว ว้าว
พี่ไงพี่ปั่น
แม่งไม่มีกระดิ่งไม่มีเสียงอะ แม่งพับไม้ใส่เลยหมันไส้
อยู่ลงไปช่วยก็ได้
ผมวิ่งขึ้นไปบนบ้านหลังใหญ่
เอาเขาเล่นอยู่ข้างบ้าน วิ่งมาเลย เดี๋ยวกิวก็ไม่อยู่หรอ
สามคนอยู่ บนบ้านอ่ะ <laughs> ตอนนี้สามคนอยู่บนบ้าน
เดี๋ยวกิวก็ไปแล้ว
<laughs> ปั่นเครื่องอยู่เครื่องจะเสร็จแล้ว
หนูกำลังไปหาพี่
ผมวิ่งออกมานอกบ้าน
เล่นในบ้านเลย
ไปก็ได้ไปช่วยทีไปช่วยที
ไปแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยตีก็ไม่โดนเว้ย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  ไม่อย่าพับใส่แม่งสตันเลย ชี้หน้า
โอเค
เขาเล่นกันอยู่พี่
ด่าแม่ทีหนึ่ง <laughs> สนุกเหลือเกิน
อีห้าดอก
ใช่
เอาเครื่องโล่งๆตรงด้านขวานี้ก่อน
เห็นเคล่องหนตามว่ะล่องหนตาม
ได้ครับพี่
นี่พับไม้ใส่ ชี้หน้าด่าแม่ไปอีกทีหนึ่ง
เจ็บดิ
<laughs>
เอ้ยไฟฉายม่วงอยู่บนบ้านนะ
ตามกูด้วยแน่นอน
ไปกันเลยไปกันเลยไอ้นี่ต้องให้ผม
ไปแล้ว
โอ้ย
จัดการ มันอยู่ไหนวะ กูชี้หน้าด่าแม่งทีหนึ่งมา
ชอบทำแบบนี้วะ โอ้ยไม่นะ
เชี่ยเอ้ย
ไปแล้วผมไปแอบในบ้านนะก่อนนะพี่บ๊ายบายสรุปแม่งตามกูจ้า
แต่เบน
ตามมาบ้าน
แต่เบนก็ตามแดง
ตามมาบ้านตามมาบ้าน
เออตามมาบ้าน
ไอ้เหี้ยตามมาบ้านแล้วก็มาบ้านกันต่ออะไรครับเนี่ย
เออเกือบโดน
ออกมาจริงป่ะโอ้โห
ไม่นะทุกคน
จริงๆออกทางเดิมได้นี่ใช่ไหม
เป็นความคิดที่ดี
มันยังไม่ มันยังไม่พังไม้ไง
เอ้ยว้าย
ข้างหลังว่ะไปเลย
โอ้ยดีนะหายพอดี
เห็นปะถ้ามันเปิดอะเล่นไม่ได้หน้าต่างเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเหี้ยเอ้ย เหี้ยแม่งบาร์บีคิวกูรู้เดี๋ยวมันก็มา
เป็ดไปไหนไม่รู้
บาร์บีคิวบาร์บีคิวเดี๋ยวมันก็มา
แต่เสียงอยู่ใกล้ๆอยู่นะเสียงอยู่รอบๆอ่ะ
ไอ้เหี้ยแมวมองด้วยมึงมองจากไหนวะเนี่ย ว้า
พี่
ย
บอกแรกเขาจากไหนหลังพี่
มอง มองจากไหน
หนูเห็นเงาตะคุ่มเลย
ระยะเผาขน
ไม่แคสจัดไอ้เหี้ยไปชี้หน้าด่าแม่มันเห็นไหม
ไม่นะ ดูมันทำหน้าดูมันทำท่าดิ
นี่มันหมุน
ดูดิ
โอ้ยเหี้ยคนตีนด้วย
กูไม่น่าเอาลูกเองออกเลยตานี้ เอ้ย
ต่อให้ลุกเองก็ทำอะไรไม่ได้มันยืนเฝ้าขนาดเนี้ย
อ๋อไม่นะ
ไปชี้หน้าด่าแม่มันแม่งเอ้ย ขอโทษนะเพื่อนจะไม่ตั้งใจ
ผมเห็นเงาตะคุ่มอยู่ข้างหลังเลยครับ
ไอ้เหี้ย jump scare ของจริง